สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้หนูจะมาเป็นแอดมินในการสร้างห้องเรียนใน meet ค่ะ โดยวันนี้พวกหนูก็จะมานำเสนอในเรื่องในหัวข้อเรื่องระบบสุริยะค่ะ ระบบสุริยะที่ ที่มันมีดาวเคราะห์แปดแปดดวงค่ะ โดยหนูชื่อนางสาวนิริชากุนูรหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งสองค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุจินทรีอูตรหัสหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนูรเดียนา หะยีสนาวีรหัสหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนุรอาศิยาวาและรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวตายีบะห์มะรหัสหนึ่งศูนย์ศูนย์หกค่ะ และดิฉันนางสาวพติมสุทีมรหัสหนึ่งศูนย์สองหนึ่งค่ะ เรามารู้จักระบบสุริยะหรือ Solar System กันก่อนนะคะ ก็คือระบบสุริยะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์และวัตถุอื่นๆ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วง ได้แก่ดาวเคราะห์แปดดวง กับดวงจันทร์บริวารหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดดวง ดาวเคราะห์จะมีทั้งหมดห้าดวง กับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบสี่ดวง ดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงในระบบสุริยะเรียงลำดับจากใกล้ดวงอาทิตย์ออกไปก็คือจะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เรามาดูกัน ที่ดวงอาทิตย์กันก่อนนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ณใจกลางระบบสุริยะ เป็นพลาสมา มีลักษณะเป็นทรงกลม โดยมีการเคลื่อนที่พาผลิตสนามแม่เหล็กผ่านกระบวนการไดนาโม ปัจจุบันเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลก ต่อไปก็จะเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า วัน ดาวพุธมักปรากฏใกล้หรืออยู่ภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ ทำให้สังเกตได้ยากที่สุด ดาวพุธมีสภาพพื้นผิวขรุขระเนื่องจาก เนื่องจากการพุ่งชนของอุกกาบาต ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร และไม่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะสร้างชั้นบรรยากาศ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง ดาวศุกร์มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสามเท่าของดวงจันทร์ และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและดาวอังคารสองเท่าตัว ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินมีขนาดใกล้เคียงกับโลก บางครั้งเรียกว่าฝาแฝดของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ทุกดวงเป็นจะเป็นวงรี วงโคจรของดาวศุกร์จัดว่าเกือบเป็นวงกลม มีความเยื่อ มีความเยื่องศูนย์กลางความรีน้อยที่สุด
ค่ะต่อไปก็เป็นโลกของเรานะคะ โลกก็คือ Earth เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามจากดวงอาทิตย์ เป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิต โลกมีกำเนิดเมื่อประมาณ สี่พัน ล้านปีก่อนนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นโลกที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ part ของดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่ลำดับที่สี่ ถัดจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดอันดับที่สองในระบบสุริยะจากรองจากดาวพุธนะคะ ดาวอังคารเนี่ยค่ะเป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบาง มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคลึงกับหลุมอุกกาบาตแล้วก็และภูเขาไฟภูเขาทะเลทราย ดาวอังคารเนี่ยค่ะสามารถเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก ซึ่งมันจะเป็นออกแบบสีแดงๆอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นดาวพฤหัสของเพื่อนต่อค่ะ
ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้าและเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราที่เร็วที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะทำให้มีรูปร่างแป้นเมื่อดูผ่านกล้องโทรทัศน์ ถัดไปก็จะเป็นดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่หกจากดวงอาทิตย์ ถัดจากดวงพฤหัสเป็นดวงเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของระบบสุริยะ รองจากรองจากดาวพฤหัสดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโดยประมาณเก้าเก้าเท่า แม้ว่าจะมีความหนาแน่นเป็นหนึ่งในแปดของโลกค่ะ ถัดไปก็จะเป็นของดาวยูเรนัสค่ะ
ต่อไปเป็นดาวยูเรนัสค่ะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เจ็ดในระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามในระบบสุริยะของเรา และดาวเนปจูน มีชื่อไทยว่าดาวเกตเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับที่สี่รองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์และดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นอันดับที่สามรองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ค่ะ
โอเคค่ะ กลุ่มของพวกหนูก็นำเสนอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ว่าในส่วนของแอดมิน แอดมินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะ เปิดไมค์ค่ะ โอเค ทุกคนได้เปิดไมค์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ โอเค ถ้าถามว่า อ่า ถ้าถามว่าได้ยินไหมทุกคนก็สามารถตอบในช่องผ่านแชทได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดมินจะทำ แอดมินจะทำเป็นการปิดไมค์ให้ทุกคนค่ะ เราจะปิดไมค์แล้วนะคะ โอเค ทุกคนได้ยินไหมคะ ทุกคนได้ยินไหมคะ โอเค เดี๋ยวว่าทุกคนไม่สามารถเปิดไมค์ได้ได้ใช่ไหมคะ ใช่ ทุกคนไม่สามารถเปิดไมค์ได้ แอดมินจะทำให้ทุกคนเปิดไมค์ได้นะคะ ทุกคนสามารถเปิดไมค์ได้หรือยังคะ
ได้เลย
เปิดได้แล้ว โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นแอดมินก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนสามารถเปิดไมค์ได้เลยค่ะ เพราะว่าแอดมินจะปิดกล้องให้ค่ะ ทุกคนเปิดไมค์ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำเป็นปิดกล้องให้นะคะ ทุกคนสามารถเปิดกล้องได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปแอดมินจะเปิดกล้อง ทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะอาปิดส่งแชทข้อความนะคะ ทุกคนสามารถส่งในแชทได้ไหมคะ พิมพ์ข้อความส่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ได้หรือยังคะ
ได้เลยค่ะ
ลองทุกคนเปิดกล้องแล้วก็ทุกคนลองส่งสติกเกอร์หรือว่าอีโมจิได้ไหม โอเค ส่งได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะปิดการส่งส่งความรู้สึก ทุกคนส่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ทุกคนสามารถเปิดไมค์ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นุชอาเซียอยู่ไหนคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วในส่วนของ part ที่แอดมินอ่าในส่วนของ part ที่แอดมินทำเป็นเปิดปิดไมค์ของผู้เข้าร่วมแล้วก็เปิดปิดของอ่าผู้เข้าร่วมในส่วนของ วี โอ แล้วก็ส่งความรู้สึก แล้วก็การส่งข้อความในแชทค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนมีอะไรจะถามไหมคะ?